บอกแล้ว
ไม่พอใจ
พอใจ
เฮ้ยท่านไม่เห็นพอใจสักนิดน่ะ
พอใจสิข้าไม่กล้าไม่พอใจหรอกเนอะ
ต้องแบบนี้สิ
ที่ข้าบอกกับฉีว่าวันนี้เป็นวันเกิดข้า ไม่ใช่เพราะอยากจะให้นางเลี้ยงฉลองให้ข้าหรอก แต่กลัวว่าถ้านางพลาดวันนี้ไป จะกลับมาเสียดายภายหลัง
คารวะซือเย่
อืม อืม อาฉี
ซือเย่
คือว่า วันนี้น่ะ
ซือเย่ ตอนนี้ยามไหนแล้ว
อ๋อ ยามเที่ยงน่ะ
ฮะเที่ยงแล้วเหรอ ท่านพ่อบอกให้ข้ารีบกลับบ้านตอนเที่ยงมีเรื่องด่วนน่ะท่านช่วยดูห้องตำราให้ข้าหน่อยนะข้ากลัวจะสาย
เออ อาฉีที่จริงแล้ววันนี้
ที่จริง วันนี้ที่บ้านมีเรื่องมงคล เดี๋ยวท่านตามมานะ
เอ๊ะ เรื่องมงคลอะไรอ่ะ เดี๋ยวสิ
จวนไท่เว่ย
เฮ้ย
อาฉี จะบอกว่ามีเรื่องมงคลอะไรกันเหรอ
เข้าไปเดี๋ยวก็รู้เอง
ทำไมพวกเจ้าแต่ละคนถึงพร้อมใจมากินข้าวบ้านข้าล่ะ
อ๋อซางไทเว่ยรบกวนด้วยขอรับ
ไหนๆก็มาแล้วนั่งสิ อาฉีเตรียมงานไว้ตั้งหลายวันข้าก็นึกว่านาง
อ๋อ
จะจัดให้ข้า
อ๋ออาฉี อาหารพวกนี้เจ้าทำให้ข้าเลยเหรอเนี่ย
ซือเย่พูดแบบนี้ได้ยังไง นี่เป็นฝีมือเหลียนเพียนต่างหาก
อ๋อ
นางฉลองให้เหยียนเสี่ยวหลางที่เข้ามาอยู่ในจวนข้าครบ1 เดือนมีของกินอร่อยๆเยอะแยะไปหมดใช่ไหม ซือเย่ท่านพูดอย่างนี้ มีข่าวดีอะไรจะบอกเหรอ
อ๋อ เปล่านี่ ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
กินข้าวเถอะ
อ๋อ
ขอบคุณคุณหนู
นี่ขอรับซือเย่
อ๋อเหลียนเพียนเจ้าทำเจ้าก็กินเยอะๆหน่อยนะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
มา
ท่านก็กินเยอะๆหน่อย
มากินกับหน่อย
ทรงพลังอ่อนโยน
นี่ขอรับซือเย่
เหลียนเพียน
ขอบคุณคุณหนู
ข้าวดินให้ท่าน
มามา ท่านพ่อมา
ลิ้นอีกหน่อย
เจ้ากินสิทำไมไม่กินล่ะมาดื่มด้วยกันมา
ดื่ม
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 ฮะ
รินให้ข้าอีกจอก
คนนี้จะเป็นคนทำเหรอ
ข้าขอคารวะ
อืม
เหรียญเพียนนี่กินเยอะๆหน่อย
จบแล้วค่ะล่ะ
รินให้ข้าอีกจอก ดื่ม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 
อ่ะดื่ม ทำไมข้ารู้สึกว่าท่านไม่ค่อยมีความสุขเลย
เปล่าสักหน่อย
ไม่สบายใจก็พูดออกมาสิพูดแล้วจะได้รู้สึกดีขึ้น
ที่ไหนกันเล่า เพื่อนสามคนกับเหล้าดีๆเบื้องบนมีดาวเต็มฟ้าเบื้องหน้าคนรักมีความสุขแล้วข้าจะทุกข์ได้ยังไง
ถ้ามันไม่ใช่ความทุกข์ ก็ต้องเป็นความรู้สึกเสียใจ
ข้าสุขไม่ทุกข์หรอก
ไม่ได้ฉลองวันเกิดให้ท่าน
อ๋อ
เฮ้
เจ้ารู้เหรอเนี่ย
ข้ารู้สิ
งั้น อ๋อ
อะ
อ๋อ
ชอบไหม ข้าทำเองกับมือเลยนะอดนอนตั้งหลายคืน
ข้าต้องชอบอยู่แล้วขอบใจนะ
ที่ตอนนี้ล่ะรับเร็วใช่นะตอนนั้นไม่รู้ใครกันที่ให้ตายก็ไม่รับ
ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนหรอก ดูสิ ถุงหอมที่เจ้าปักคราวนี้สวยกว่าสมัยก่อนเยอะเลยสวยมากๆ
นี่ข้าคอยฝึกจากเหรียญเพียรตั้งหลายคืนกว่าจะปักเป็นมันยุ่งยากกว่าการใช้อาวุธตั้งเยอะ
เจ้าตั้งใจมากเลย ทั้งที่รู้ว่าเป็นวันเกิดข้า ข้าเคยบอกเจ้าเป็นในๆแล้วทำไมเจ้าแกล้งทำเป็นไม่รู้ล่ะ
แบบนั้นเรียกว่าการบอกเป็นในๆเหรอเริ่มจากการยื่นรายชื่อศิษย์ให้ข้าดูที่ห้องตำราจากนั้นก็ให้ปายสือคอยพูดจาอ้อมค้อมอยู่ข้างๆเหรียญเพียรแล้วสุดท้าย ท่านยังไปบอกกับเหยียนเสี่ยวหลางอีกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ที่จริงท่านบอกกับข้าตรงๆก็ได้นี่ทำไมต้องมาเล่นอุบายกับข้าข้ารู้ว่าท่านชอบทำแบบนี้ข้าก็เลยดัดนิสัยท่านสักหน่อย ความจริงข้ารู้วันเกิดท่านมาตั้งนานแล้วแต่ว่าท่านเป็นคนชอบเล่นงานคนอื่นข้าก็เลยเล่นงานท่านดูบ้าง แบบนี้เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งชอบไหมล่ะ
ชอบสิ เจ้านิสัยคล้ายข้ามากเลย
แต่ข้า ก็หวังว่าต่อไปท่านจะตรงไปตรงมามากกว่านี้
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ข้าได้รับบทเรียนแล้วนี่ ข้าเข็ดแล้วล่ะ กับดักที่ข้าสร้างไว้ สุดท้ายก็กลายเป็นตัวเองติดกับ
พูดแบบนี้ไม่พอใจใช่ไหม
ใครบอกแล้ว
ไม่พอใจ
พอใจ
เฮ้ยท่านไม่เห็นพอใจสักนิดน่ะ
พอใจสิข้าไม่กล้าไม่พอใจหรอกเนอะ
ต้องแบบนี้สิ แกว่งหน่อยสิ
ได้
อู้ สูงกว่านี้ สูงกว่านี้ สูงกว่านี้อีก
อ่ะ